สองสาม แฟนคลับ AB บ้านฮัก AB บอยแอน
ค่ะ
เต็มใจที่จะ support และให้กำลังใจทั้งสองคน และเพิ่มเติมก็คือมีน้องเพชรน้องพลอย แฟนคลับเพิ่นเนี่ยคือน่ารักแฮง แล้วบ่ได้มีแค่นั้นพี่น้อง บอสบอยเพิ่นก็เป็นหัวหน้าผู้นำ เป็นผู้บริหาร เป็นบอสที่
เป็นผู้ให้
มีแต่ให้
ให้ทุกอย่าง
มีแต่ให้ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสองคนสิมาอัปเดตข่าวสารของบอสบอย ศิริชัย หัวหน้าหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็เรื่องซอแอน
ค่ะ
ซอแอน อรดีเนาะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเฮาก็ได้เห็นเนาะ ว่าคณะใจเกินร้อยก็คือบอสค่ะพี่น้อง
เพิ่นได้เอามาโพสต์นะคะ แล้วก็บอสบอยได้มีการแชร์ออกไปเนาะ
ค่ะ
สำหรับเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยได้มีการโพสต์โพสต์นี้นะคะ ที่เป็นโพสต์นี่เพิ่นเอาของให้ทั้งลูกน้อง
เครื่องเหมือนเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง ก็คือโพสต์แคปชั่นว่าวันนี้ได้มอบเครื่องสำอางที่เป็นของใช้ส่วนตัวให้กับสมาชิกทุกๆคนในวงหมอลำใจเกินร้อย เพื่อลดค่าใช้จ่ายของน้องๆและขวัญกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีและความจริงใจที่มีต่อน้องสมาชิกทุกคนครับ 9 ปีหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ
และบอสก็บอกว่า จริงใจไม่ไก่กา เติมพลังให้กับน้องๆครับ
เติมกำลังใจให้กับน้องๆครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรูปเนาะ เหมือนว่ามีเครื่องใช้
เครื่องใช้เป็นสบู่
ยาสีฟัน
สระผม ยาสีฟัน ครีมอาบน้ำสิล่ะค่ะพี่น้อง
แม่นกับ
ได้มีการเอาให้น้องๆในทีมหมอลำใจเกินร้อย
แม่น
คือซัพพอร์ตทุกทาง แล้วก็เครื่องสำอางเก่าๆของเพิ่น
ใช่
หรือว่าเครื่องสำอางส่วนตัวของเพิ่นเนี่ย
ส่วนตัวเพิ่นว่า
เพิ่นก็เอาไปบริจาคให้น้อง ให้น้องในวงใช้ค่ะ
นำไปส่งต่อ
ส่งต่อ
ใช่ ส่งต่อให้น้อง
ค่ะ
แล้วก็บอสบอยก็จะมีผลงานที่กำลังจะออกมาใหม่ด้วยนะสาวเนย
อ๋อ ผลงานเพลง
แฮงแง่งแฮงงาม นี่
เพลงนี้รู้สึกว่าบอสบอยจะหล่อมากเออ
เต้นเองนำ
เต้นแล้วก็หล่อมาก
ใช่ นี่ เพลงนี้ค่ะพี่น้อง เร็วๆนี้ นี่ ปล่อยทีเซอร์มาแล้วนะ แล้วก็บอสก็ยังฝากด้วยพี่น้อง ฝากให้ไปติดตามที่ช่องหมอลำใจเกินร้อย Official นี่ ต่อไปนี้ผลงานเพลง ผลงานเพลงใหม่ที่จะออกทุกๆเพลงของเพิ่นน่ะ เออ ทั้งหมดจะอยู่ในช่องนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มีผู้ติดตามเพียง 50,000 กว่า user แต่ต้องการที่จะจัดระเบียบของงานวิดีโอ ให้ช่องนี้เป็นช่องของงานเพลง งานวิดีโอ ไปกดติดตามได้นะครับ นี่ค่ะพี่น้อง เข้าเฟซบอสบอย แล้วก็เพิ่นจะแปะลิงก์ แม่น เพิ่นจะแปะลิงก์ไว้อยู่ค่ะ เป็นพู่กันเรคคอร์ดเนาะ เพิ่นจะ แต่ว่าชื่อช่องเพิ่นก็ยังเป็นหมอลำใจเกินร้อย Official นี่ค่ะ หมอลำใจเกินร้อย Official ตอนนี้คนติดตามจะ 60,000 แล้วค่ะพี่น้องฟ้าวไปติดตามได้หลายค่ะพี่น้อง เนี่ย
ก็เป็นช่องของผลงานเพลงเลย เพลงต่อไปเพลงของ
นี่ เดี๋ยว
ศิลปินในวง
เดี๋ยวขอกดติดตามก็เด้ออันนี้โทรศัพท์น้องข่อย ติดตาม อ๋อ มันต้องเข้าแอปก่อนอ๋อ
ต้องเข้าแอปก่อน
มันต้องเข้าแอปของ YouTube ก่อนเด้อพี่น้อง ลงชื่อเข้าใส่ก่อน จะไปกดติดตามเนาะล่าสุดนี่ผลงานเพลงแฮงแงมแฮงงามนี่ ปล่อย teaser ไปแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นจะจัดระเบียบเพลงจำไว้ใน
เป็นช่องเพลงสำหรับศิลปินในวงหรือของตัวเพิ่นเองก็สิมาลงในช่องนี้
แม่น แม่น ช่องนี้หมอลำใจเกินร้อย Official ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
เนี่ย อ่ะ ปิดอันนี้ไปก่อน ขออนุญาตปิดนี้ไปก่อน แล้วทางข่าวเพจคนลูกทุ่งเนาะ ก็ได้โพสต์เกี่ยวกับผลงานเพลงเพลงใหม่ที่จะปล่อยด้วยนะ ปล่อยตัวอย่างแฮงแง่งแฮงงาม เกินคาด บอยศิริชัยปล่อย teaser เรียกน้ำย่อยกับเพลงสนุกแฮงแง่งแฮงงามแล้วก็เต้นเองเนี่ยที่ออกสเต็ปการเต้นสับๆที่สลัดลุคเป็นโอป้าเลยทีเดียวนี่
โอป้าสลัดลุคหมอลำออกไปเลย
แฟนๆ รอชมฉบับเต็มพร้อมกันในวันที่ 8 สิงหานี้ ที่ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official ค่ะพี่น้อง และพรีเมียมที่สถานีคนลูกทุ่ง ที่คาดว่าเป็นเพลงฮิตแน่นอนล่อเลยพี่น้องล่อปัน
ท่าเลยพี่น้องถ้าเพิ่น
แมน
ปล่อยออกมาแบบเต็มร้อยเนาะ
แมน
แล้วชุดนี้นี่เพิ่นภูมิใจแฮงเพราะว่า
เบิ่งติล่ะ ภูมิใจ
คนที่จัด costume ให้คือซอแอนเป็นคนแต่งหาลุคการแต่งหน้าหาเสื้อผ้ามาให้ใส่การแต่งตัว
ซอแอน การแต่งตัว แมนแมน
เป็นโอป้าเกาหลีเลย
ใช่ นี่นี่นี่ teaser เพิ่นเนาะพี่น้อง ขออนุญาตปิดเสียงก็เด้อเพื่อนนี่อัน
ค่ะ
ลิขสิทธิ์นี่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 เห็นบ่เพิ่นเต้นเองนี่ทีเซอร์เพิ่น
ลิขสิทธิ์ โอ้เคยเห็นมันเต้นจังซี่เด้เนาะ
แมนเนี่ย โอป้ามากดูลุคการแต่งตัวทรงผม
การแต่งหน้า
แมนสไตล์เกาหลีไปเลยไหมพี่น้อง
เปลี่ยนแนวคนเลยเนาะแบบสลัดลุคหมอลำเลยเป็นโอป้าเลยที่เหมือนนั่นเพจว่านั่นแหละ
ใช่ แมนเนี่ยนะอันนี้ก็คือปล่อย teaser มาคร่าวๆนี่เต้นเองอะเดี๋ยวเฮาสิไปเว้าเรื่องคืนหัวข้อแรกๆเนาะสิว่าเรื่องอิหยังนะบอกพี่น้องก็คือมันมีคนคนหนึ่งที่แฝงตัวไปเป็นแฟนคลับสาวเนย
เต้นเอง ค่ะ
เอื้อยก็ได้อ่านข่าวไปเลยละมื้อวานนี่ก็คือว่าแล้วแฟนคลับก็มาตอบอยู่เด้เพราะเอื้อยอ่านข่าวข่าวนั้นไป เขานั่นโพสต์แบบไม่รู้ว่าต้องการอะไรนะ เอาโพสต์บอสบอยน่ะ อยู่ในกลุ่มน่ะ ไปโพสต์เฟซส่วนตัวตัวเองนะ
ค่ะ
ไม่ได้แชร์ออกไปนะ
ไม่ได้แชร์
แคป
แคปแล้วเอาไปโพสต์
แมนแคปแคปแคปแล้วเอาไปโพสต์ แล้วทีนี้ออกไปโพสต์บอกว่า โอ้โหใครบอกว่าคนไทยจนแบบ เดี๋ยวนี้เนาะเขาหากินง่ายเนาะ
ประมาณนี้
แม่นเขาเนี่ยรวยมาก คือซ้อแอนกับบอสบอยนี่รวยมาก
ค่ะ
แต่เปิดรับบริจาคจากแฟนคลับที่บางคนก็ยังจนอยู่ใช่ไหม
แม่น
อู้เบาแรงแห้งเด้คนไทยน้ำใจงามเนาะประมาณนี้ อันนี้คือเฮาย่อมาได้พี่น้อง
ประมาณนี้ก็คือว่า
แม่น
รวยอยู่เป็นหยังจั่งมาแปะบัญชี เปิดรับบริจาคให้คนที่จนกว่า เอาง่ายๆ สามารถเอาเงินให้เทื่อละ 100 200 300
แม่น ก็คือบอสบอยน่ะ ไม่ได้ต้องการที่จะทำอย่างนี้นะ ตอนแรกเพิ่นก็มาตอบอยู่เด้
ค่ะ
เพิ่นมาตอบอยู่ว่าที่เอาบัญชีมาแปะ เพราะว่าในวันที่ 10
10 สิงหา
ซ้อแอนกับบอสบอย เอ้ย ซ้อแอนกับน้องเพชรน้องพลอย ได้เดินแฟชั่นเดินแบบอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่น
งานวันแม่
งานวันแม่แล้วทีนี้แฟนคลับทักไปหาบอสบอย
ค่ะ
เรียกร้องอยากให้บอสบอยเปิดบัญชีรับ ทุกคนจะ support
ค่ะ
จังซี่แหม ทักไปหลายคน
แล้วเฮ็ดมาลัย
แม่น สิเฮ็ดมาลัยให้ แล้วบอสบอยก็เลยว่า คือมันไม่มีแอดมินไง ที่จะไว้ใจได้
รวบรวมเงิน
รวบรวมเงินเพื่อที่จะเอาเงินนั้นน่ะไป
ค่ะ
support แม่แอน ซ้อแอน น้องเพชร น้องพลอย เพิ่นก็เลยเป็นคนเหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ในกลุ่มนั้น กลุ่มบ้านฮักเพิ่น
เป็นคนรวบรวม
รวบรวมเอง
แล้วก็เฮ็ดพวงมาลัย
แม่น แฟนคลับก็เลยไว้ใจแหม
ค่ะ
ก็โอนเงินไปทำบุญ ไอ้ไป support
support
ให้กำลังใจ
ค่ะ
มื้อวานนี่เห็นลงนั่นประมาณ 70,000 กว่า ตอนนี้น่าจะแสนแล้วนะ โอ้โห ซ้ำสิฮอด เพราะว่าเพิ่นจะปิดในวันที่ 8 5 โมงวันที่ 8 สิงหาจะปิด แล้วทีนี้แฟนคลับมาตอบในช่องสาวกูเขมราฐค่ะ พี่น้อง บอกว่าแม่เต็มใจให้ FC เต็มใจให้ เนี่ยเราก็ยังโอนให้นะ แต่เราหาเช้ากินค่ำนะ แต่เราชอบไง เราอยาก support
แม่น เฮามาเขาก็แบบ
เฮาเห็นเพิ่นรวยเฮาก็ดีใจ เฮาเห็นเพิ่นมีเฮาก็ดีใจ แต่ว่ากว่าเพิ่นสิมีได้เพิ่นหามาจักปีค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
เพิ่นทำงานอยู่ในวงการนี่บอสบอย อย่างเช่นบอสบอย ตั้งแต่อายุ
10 กว่า 10 กว่า
แม่น 20 กว่าปีแล้วเด้ เพิ่นว่า ซ้อแอนคือกัน ซ้อแอนก็อยู่ในวงการหมอลำนี่ มาตั้งแต่อายุ 14 ปีบ่ ตั้งแต่
13
13 14 ปี
เริ่ม
ร้องเพลง
ร้องเพลง ประกวดร้องเพลงนำรายการต่างๆ
แม่น เพื่อจะหาเงินส่งน้องเรียน กว่าจะประสบความสำเร็จ โดนคำคนดูถูกเท่าใด กว่าสิ
โอ้ย
ผ่านมาได้
ตราหน้าต่างๆ นานาเยอะแยะมากมาย
แม่น กว่าสิมีมื้อนี้ แล้ว FC กะเต็มใจทุกคนเลย เล็กน้อยเพิ่นก็บ่ได้ว่ากันหลัก แล้วแต่ความสะดวกนำบอสบอยก็
รวมๆ กัน แม่นแต่บางคนที่เขามีเยอะๆ
แม่น
คนที่แบบอยู่ต่างประเทศให้กับเพิ่นก็เต็มใจให้
ให้ แม่น เพิ่นเต็มใจให้ เพิ่นฮักของเพิ่นเพิ่นฮักศิลปินเพิ่น
แม่นค่ะ
แล้วแฮงมีน้องเพชรน้องพลอยเข้ามา เพิ่นแฮงเอ็นดู เอ็นดูน้องๆ แล้วน้องสองคนก็ยังไม่ได้มีอะไรนะ ก็ยังเหมือนต้องการอะไรเยอะแยะ แล้วก็เนี่ยมี FC นี่แหละ ที่เป็นคนสนับสนุน support เพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นก็อยากสนับสนุนน้องๆ เนาะ น้องๆ
เพราะว่าบางที่บางคน คือคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มบ้านฮัก
อืม
แล้วคุณเห็นแฝงตัวเข้าไปแล้วแคปออกมา
แฝงตัว อืม อืม มาโพสต์เฟซส่วนตัวด้วย
แล้วคนที่บ่แม่นคนติดตามบอสบอยน่ะ
อืม
บางคนแทบไม่ได้ติดตามหมอลำเลยอ้าว
อืม
เคยเห็นผ่านๆว่าเป็นหมอลำดังแล้วทำไมมาขอบริจาคแบบนี้
เห็นแต่ว่าอืม อืมขอรับมาลัยขออะไรอย่างนี้เพิ่นเป็นคนโพสต์เองมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเอาไปโพสต์ไปหยังว่าให้แต่ว่า
เห็นบ่ล่ะ ค่ะ ค่ะ
คือไม่ดีแล้วแหละ เจตนาไม่ดีแล้วแหละ หรือว่าอิจฉาอะไรประมาณนี้แต่แฟนคลับออกมาตอบแล้ว
แม่น
ออกมาตอบในช่องเราแล้วว่า แม่คนนึงแหละที่โอนไปให้แล้วโอนไปให้เต็มใจให้แล้วนะ
เต็มใจให้
อยาก support น้องๆนะ อยาก support ซ้อแอนนะอย่างสินะพี่น้องอ่ะนี่แหละค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เลยอ่ะอยากออกมาเหมือนแจ้งข่าวสารในเรื่องเพลงใหม่เพิ่นแน่เนาะในเรื่องการเป็นผู้นำที่ดีของบอสบอยด้วย
แม่นค่ะ
เป็นผู้นำที่ดีมาตลอด
ค่ะ
เป็นคนมักทำบุญ เป็นคนแบบ
บริจาคทุกอย่าง
คือบริจาค ดีตลอดผู้ใดกะถ้าติดตามมานี่สิเห็นเลยว่าเพิ่นน่ะเป็นจังใดเรามี
ค่ะ
FC นี่ทั่วประเทศทั้งประเทศรู้จักหมดเลยนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็ในเรื่องการจะเอาเอียงไปโพสต์นี่ก็คือ
แม่น
เห็นแต่แฟนคลับบอกว่าบอสบอยได้ปรึกษาทนายแล้วนะในเรื่องนี้
อ๋อ
น่าจะมีการถึงดำเนินคดีอะไรหรือเปล่าแต่เรา
ขนาดนั้นเลย เพราะเพิ่นเคยมีเคสตัวอย่างแล้วนะคะสำหรับบอสกับซ้อ
แมน ใช่เพิ่นก็สิปรึกษาทนายเพิ่นนั่นแหละว่าเคสแบบนี้เขาเอาไปโพสต์แบบนี้เฮาเห็นว่าเป็นผู้ใดเฮาสิสามารถอิหยังได้จังซี่นะมันก็
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดได้เพราะว่าเฮ็ดแนวนี้มันเฮ็ดให้เพิ่นเสียชื่อเสียงนำเด้เสียหายนำ
เสียหายเลยกลายเป็นขอทานออนไลน์ไปเลย
อืม แม่นประมาณนั้นก็คือดูไม่ดีจังซี่แหม
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องเฮาสองคนก็มาอัปเดตข่าวสารไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ